ผัวเมียกันก็จริงพี่ แต่ถามว่าเราต้องรักตัวเราเอง ผัวเมียเลิกกันแล้วเป็นคนอื่น แต่ถ้าสายเลือดเราเนี่ยเราช่วยกันได้ ดิฉันเป็นน้องสาวคงไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้พี่ ก็ให้เขาฉีดค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ไปช้อปปิ้ง ไปห้าง ไปตลาดนัด เดินเหินไปวัดได้ทุก วันพระ และข้อสำคัญสามีเขา เจ็บฟันค่ะ ช่องปากเขาจะมีปัญหา มันจะบาง แล้วก็ฟันเขาจะโยกตลอดเวลา เขาก็เกือบเจ็ดสิบแล้ว แล้วข้อสำคัญนะคะ เขาไม่เชื่อ พอวันนั้นคืนนั้นเขาปวดเขานอนไม่ได้ พี่สาวดิฉันก็เลยบอก อ้าว เอาสเปรย์กันชงสิ ฉีดเข้าไป พ่นเข้าไปในปาก แค่ ครั้งเดียวนะคะ เช้ามา เขาบอก เออ มันดีแฮะ มันหายปวด หายปวดไม่ว่านะสิคะ แผลในปากหรือว่าที่มันบางๆ ทำให้เขารับประทานข้าวได้ ทุกอย่างปกติ และตอนนี้สั่งเพิ่มค่ะ ไม่ได้สั่งคนเดียว ก็คือเขาจะบอกว่าจากสั่งหนึ่งกลายเป็นสอง นี่ครั้งที่สามแล้วนะคะ เขาจะสั่งครั้งละสองสองเลย เผื่อสามีด้วย แล้วดิฉันก็บอกต่อนะคะ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัว ห้าอ หก และก็หกประการของอาจารย์นงรัตน์ ซึ่งเราจะต้องเชื่อตรงจุดนี้ พอดีพี่สาวดิฉันเป็นคนที่รักสุขภาพ เขาทำตามทุกอย่างนะคะ แล้วตอนนี้เขาสามารถปฏิบัติตัวได้ปกติ แล้วพี่เขย ซึ่งดิฉันเคยปรึกษากับอาจารย์นงรัตน์ในเรื่องของที่ว่าพี่เขยดิฉันสองคนเป็นโรคไตและฟอกไตทุกวัน สัปดาห์ละสามครั้ง แต่เมื่อก่อนเคยมาฟอกไตที่บ้านเอง เป็นโรงพยาบาลเองต้องทำวันละสี่ครั้งที่หน้าท้องนะคะ อันนั้นพี่สาวทำ ณ ตอนนี้ดิฉันเริ่มให้ใช้สเปรย์กัญชงร่วมด้วยค่ะ เพราะเขาหายใจไม่สะดวก ตอนแรกเขาต่อต้านกัน แต่ตอนนี้เขาเห็นดิฉันและพี่สาวนะคะ ว่าทำไมอาการดีขึ้น ทำไมทุกคนถึงดูสดชื่น และพี่สาวอีกคนหนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยที่นี่ห้าคน พี่สาวอีกคนอายุเจ็ดสิบกว่า หลานชายร่างกายไม่สมบูรณ์ ดิฉันต้องบอกเลยตั้งแต่เกิดนะคะ อายุห้าสิบกว่า เป็นคล้ายๆออทิสติก เดินไม่ได้ เขาจะมีแผลทุกอย่างปากทุกอย่างจะเจ็บ ก็ให้พี่สาวใช้ตัวนี้พ่น แล้วก็ฉีดลงในน้ำให้ดื่ม เพราะถ้าหากไปโดนที่เขาเย็นๆเนี่ยเขาจะโวยวายเสียงดัง ซึ่งครอบครัวนี้เขาได้สามีคนจีนนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องความเชื่ออีกเช่นกัน แต่ตอนนี้ดิฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาในสภากาแฟของอาจารย์นงรัตน์ และเข้ามาในไฮเบอร์ช็อปของเรา เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ และข้อสำคัญนะคะ ดิฉันจะแนะนำคนอื่นๆ ส่วนเรื่องเงินทอง ดิฉันยังไม่พูดถึงเลยนะคะ เรื่องเจมหรือเรื่องอะไร ดิฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็สั่งไปตามขั้นตอนของได้แล้วนะคะ ที่วันนั้นถามกลับไป ณตอนนี้มันจะประมาณเจ็ดวันของถึงจะถึงนะคะถ้าเราสั่งในแอปนะคะตรงจุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นงรัตน์มากๆนะคะที่ทำให้พวกเราตาสว่างและให้คนแถวนี้ได้รู้จักแม้กระทั่งอสมนะคะตอนนี้ดิฉันเริ่มแนะนำเข้าไปแล้วนะคะถึงวัยของเราจะหกสิบกว่าเราก็สามารถจะเผยแพร่สิ่งดีๆให้กับประเทศไทยเราเราต้องช่วยกันนะคะงบประมาณของประเทศไทยนะจะได้ไม่หมดเปลืองไปกับยาต่างๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อะไร นั่นก็ถือเลย
นี่แหละต้องได้แบบนี้แหละเขาเรียกว่าสุดยอดขอเสียงปรบมือให้หน่อยมีความเชื่อมั่นเลยควันธงไปเลยปฏิรูปหมดเลยนะคะจากคนที่ไม่เชื่อสามสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคน เราต้องใช้เองความเชื่อมั่นก่อนนะคะแล้วจึงจะพูดออกมาจากความเชื่อมั่นมันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะสุดยอดมากเลยเชิญต่อเลยค่ะ
สุดยอด ตื่น
อ่า
ไม่ตื่นเมื่อกี้แม่ไปปลุกงองแงจะนอน
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ไม่เอาไม่เอา
ไม่บอกมา
เดี๋ยวให้คนปิดไมค์ก่อนให้คนปิดไมค์ก่อนนะคะ
แม่บอกว่าไปซื้อ
ไม่งั้นเสียงแทรกหมดเลยนะ
บอกไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรหรอกมันนอนให้มันนอนไปเออแปดโมงเนี่ยแปดโมงกว่า
อ่ะดูหน่อยดูหน่อยใครไม่ปิดไมค์นะคะ
เพราะกลางวันมันไม่
วนัสนันค่ะ พี่วนัสนันค่ะ วิเศษสิงห์ค่ะ
เจนัท
อ๋อ พนักนันจะแชร์ประสบการณ์ค่ะเรา
อ๋อค่ะใช่ค่ะใช่
เอาเลยค่ะเอาเลยนะ
ค่ะ
หนูอ่ะเป็นมีนะหนูอ่ะ
มากินในพวงมาลัย
เออทำไมพ่อรู้อ่ะ
เห็นอยู่พวงมาลัยโดน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไปเล่นกระต่ายทุกวันเลย
ไปค่ะก็ได้ ค่ะ
หอมปะคะเห็นมีเปิดไมค์อยู่อะค่ะอาจารย์หอมอะค่ะ
ไอ้พวงมาลัยที่แฝงพระพุทธเจ้ามันตัดไปเรื่อย
ไปค่ะช่วยกับหากินค่ะ
หาอยู่ค่ะ
คุณจูกลินคุณจูกลินมาอยู่หน้าอาจารย์เลยปิดไมค์ด้วยนะคะ อ่าโอเคค่ะเอาเชิญเลยค่ะนัดนัดเอาจัดการเลยนัดจัดเต็มเลยทุกโรคเลยเจ้าอ่ะ
ค่ะอาจารย์วนัทนันวิเศษสิงห์นะคะผู้แนะนำก็พี่กรชัยแป้นเขียวใต้สายงานอาจารย์ธนานพเทียมศรีแล้ว อ่า upline สูงสุดอาจารย์นงรัตน์ขอปอนอาจารย์วันนี้นะจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับสารปรับปรุงดินค่ะอาจารย์ อ่าพอดีวันนั้นนัดได้ไปจัด house meeting อะค่ะที่หมู่บ้านหลุมหินแล้วก็นัดได้ อ่าเอาตัวสารปรับปรุงดินนะคะไปให้เกษตรกรเขาได้ทดลองใช้แล้วก็พอดีเมื่อวานเมื่อวานเพิ่งจะเมื่อวานนี้เองค่ะมีน้องคนหนึ่งนายก็หาเบอร์เขาจะโทรถามว่าได้ใช้ยังใช้แล้วเป็นยังไงมั่งแล้วก็ไปตรงกับอ่าน้องเขาก็กำลังจะหาเบอร์นัดอยู่พอดีว่าจะโทรหานัดแล้วทีนี้นัทก็เชื่อว่าจากที่อ่าได้เข้าห้องจิตประภัสสรแล้วเราได้ฝึกจิตเนี่ยตรงเนี้ยจิตน่ะใช้ได้จริงๆเรากำลังคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงเรามันจะทำให้เราเป็นมันมันไม่ใช่บังเอิญนะคะมันก็เกี่ยวกับกระแสจิตเราที่ส่งถึงกันเขาจะบอกว่าวันนั้นน่ะที่นัดให้ไว้สองถัง เขาเพิ่งจะใช้ไปถังเดียวเขาใช้กับแตงเขาปลูกแตงกวาขายแล้วจากที่ว่าดินเขาไม่ดีแล้วก็แตงน่ะมันจะเป็นหัวรีบท้องป่องอะค่ะเขาบอกว่าตอนนี้แตงเขาสวยมากเลยแล้วเขาจะปลูกแปลงใหม่แล้วเขาจะสั่งตรงเนี้ยตอนนี้มีแต่คนไปดูเขาแต่ตรงพื้นนั้นน่ะเขาจะปลูกแตงขายกันแล้วปลูกผักชีปลูกพริกแบบเนี้ยเกษตรกรหลายคนก็ไปดูที่แปลงเขาแล้วทีนี้เดี๋ยวนัดน่ะจะไปทำอาคอนเทนต์แล้วจะไปถ่ายวิดีโออะค่ะอาจารย์ตรงนี้คือว่าตรงเกษตรกรตรงนี้เราได้แล้วนัดเองนัดคือว่าตัวเองอ่ะเป็นลูกชาวนานะจะชอบเกี่ยวกับเกษตรกรจะชอบช่วยเหลือพวกเกษตรกรพวกนี้เขาแบบมีปัญหาบางคนมีหนี้มีสินธกสบางคนก็ฆ่าตัวตายก็มีโดนรุกเร้าเรื่องหนี้สินตรงนี้นัดอยากจะช่วยต้องการช่วยเขาเต็มที่แล้วก็ ตรงนี้นัทก็ขอบคุณท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ขอบคุณอาจารย์สริยาขอบคุณอาจารย์นงรัตน์โมปอดที่ให้คำสอนให้คำแนะนำดีๆจากตรงนี้นัทเองก็เป็นคนบ้านนอกบองตรงไม่มีอะไรที่วิชาการนะจะทำจากประสบการณ์ที่นัทได้พบได้เจอจากจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นัทก็อยากจะช่วยทุกคนถ้าเกิดเราคิดจะทำงานจริงๆเราไม่ต้องเลือกชั้นวรรณะเราไม่ต้องเลือกคนนี้จนคนนี้รวยคนนี้ดูคงไม่มีศักยภาพซื้อหรอกอะไรอย่างเงี้ยเรามีเราแจ้เราไอ้นี่เลยให้เขาทดลองเลยนัดเนี่ยอ่าบางทีสั่งสเปรย์กัญชงมานะนัดจะแบ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไปเจอคนจนคนยากเนี่ยนัดจะฉีดทดลองให้เขาใช้เลยตอนเนี้ยก็มีคนสั่งมาแล้วแปดขวดรอสินค้าที่ให้อาจารย์ธนานพสั่งทางอาจารย์นงรัตน์ให้อยู่นะคะก็วันนี้น่าจะถึงแล้วก็จะได้ส่งถึงมือลูกค้าโอ้ก็เดี๋ยวน่าจะวันสองวันอาจจะ ไปทำคอนเทนต์ที่สวนเกษตรที่แตงกวาแล้วทีนี้เดี๋ยวนะจะเอาภาพนี้มาลงให้ทุกท่านได้ไอ้ทุกท่านได้ดูกันนะคะก็วันนี้นายก็ขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะเดี๋ยวนัดติดตามงานตรงนั้นแล้วนัดก็จะออกมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
อันนี้จากคนที่ร้อยโรคนะคะ ปฏิรูปตัวเองนะคะจนสวยนะที่จริงอยู่ในกรอบแดงหมดแล้วนะคะก็คือปฏิบัติหลักหกประการที่อาจารย์สอนนี่เบาหวานสองร้อยกว่าความดันก็เยอะเลือดก็หนืด เป็นทุกโรคเลยค่ะหัวเข่าก็แตก เขาปฏิรูปด้วยหลักหกประการนะ ตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างเจ้านัทเอาแชร์คนอื่นฟังก่อนเรื่องก่อนก่อนไปอิสระที่ตรีนะคะแสดงแข็งแรงแล้วไปเล่นเกษตรแล้วเป็นไงบ้างสุขภาพตอนนี้
ค่ะอาจารย์ตอนนี้สุขภาพเกินร้อยค่ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอาจารย์
แต่ก่อนนี้กี่โรคไหนคุณไปก็มาฟังเอาไว้แค่ฉากที่กี่โรคเป็นมาแต่ก่อนอ่ะ
เมื่อวาน นั้นน่ะอาจารย์ถ้านับเองก็คงตอนหลังเนี่ยน่าจะสิบกว่าโรคค่ะตอนที่รักษาหมออยู่โรงพยาบาลอยู่แปดโรคค่ะอาจารย์
นับมา นับมา เอามานับมา
หนึ่งครั้งแรกอ่าไตวายโรคไตนะคะแล้วก็พอจากไตมาก็ไขมันค่ะอาจารย์พอมากินยาไขมันก็มาเพิ่มความดันค่ะ พอมาเพิ่มเพิ่มความดันก็เลือดหนืดพอมาเพิ่มพอมาเลือดหนืดก็เบาหวานพอมาเบาหวานเสร็จก็ไอภาวะตรงเลือดหนืดนะคะอาจารย์แล้วทีนี้นัดก็กระดูกข้อที่สี่กับข้อที่ห้าสุดทับเส้นประสาทแล้วกล้ามเนื้ออ่อนแรงพอกล้ามเนื้ออ่อนแรงเวลานัดเดินลงที่ต่ำนะมันจะทำให้หัวเข่าที่ล้มหัวเข่าแตกนะมันตีกันแล้วนัดก็จะล้มล้มจนลูกสะบ้าแตกอะค่ะอาจารย์แล้วก็พอมาตอนหลังเนี่ยอ่ะจริงๆแล้วนัดเป็นไมเกรนด้วยนะคะอาจารย์เมื่อก่อนนัดเป็นไมเกรนแล้วก็น้ำในหูไม่เท่ากันตรงนี้แล้วทีนี้พอมาตอนหลังเนี่ยนัดไปตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้มาค่ะแล้วก็ไปเจอสองขีดของคนอื่นเนี่ยเขาแค่ว่าสองขีดแล้วจางๆแต่ของนัดเนี่ยค่ะมันสองขีดแล้วมันแดงแป๊ดแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้เราอะเกิดอาการกลัวจริงๆแล้วนัดเองเป็นอสมมาแปดปีจากอสมเนี่ยทุกเดือนเราจะอบรมหมอจะอบรมให้เราปฏิบัติหลักห้าโอแล้วก็ให้เรามาดูแลเราเป็นหมอครอบครัวเป็นหมอประจำหมู่บ้านนะจะดูแลอยู่ยี่สิบครอบครัวจริงๆแล้วเรารู้ตรงนี้มานานแล้วแล้วก็เราก็จะต้องเอาไปแนะนำให้คนที่เราดูแลเนี่ยนะแต่ทีนี้นัดเองก็ปฏิบัติไม่คือว่าทำไม่ตรงห้าข้อค่ะอาจารย์แต่ว่าเรื่องออกกำลังกายนะนัดออกกำลังกายแต่เรื่องการขับถ่ายเนี่ยนัดก็ไม่ได้ว่ามาปั้นน้ำผักหรือว่ามากินผักดิบนะคะแต่ทีนี้นัดจะหาแต่ว่าเอาพวกมะขามแขกหรือว่าอากินส้มมะขามให้ขับถ่ายแล้วก็กินยาถ่ายอย่างเงี้ยกินยาระบายอะไรอย่างเงี้ยประจำอ่ะอ่าน่าจะสาเหตุตรงเนี้ยแล้วทีนี้นั้นน่าจะกินยาแก้ปวดเยอะด้วยนะคะถึงมีปัญหาหมอบอกว่ามีเลือดออกในลำไส้อะค่ะอาจารย์ตรงเนี้ยปัญหาภาวะตรงเนี้ยถ้าเกิดเรามาดูแลสุขภาพกันเนี่ยอย่างนัดเนี่ยเป็นอสมมาแปดปีนัด พอเวลามานั้นมาทึกถึงตรงเนี้ยนัดโมโหตัวเองมากเลยอะเราก็ดูเหมือนคนฉลาดนะแต่ทำไมเราถึงได้โง่โคตรของโคตรโง่อะแต่เราไม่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 มาปฏิบัติตามอะหลักห้าอของโรงพยาบาลแต่จริงๆแล้วมันเป็นหลักห้าประการของอาจารย์นงรัตน์เนี่ยค่ะก็ตรงเนี้ยก็อยากจะแนะนำทุกท่านทุกครอบครัวนะคะให้ดูแล สุขภาพดูแลเป็นหมอดูแลตัวเองเป็นหมอดูแลคนในครอบครัวบุตรหลานของท่านหรือว่าคนใกล้เคียงอะค่ะเราทานอะไรใช้อะไรแล้วดีแล้วให้เราเปิดปากพูดเถอะค่ะถ้าเราเปิดปากพูดนะธุรกิจมันจะมาเองค่ะบางคนที่หาคนไม่ได้คือหนึ่งตัวเองยังไม่กินไม่ใช้ให้ดูดีกินมั่งไม่กินมั่งตัวเองก็ยังไม่ดูดีแล้วเราไปพูดกับคนอื่นอ่ะมันก็จะไม่มีคนเชื่ออย่างเมื่อวานนี้นัดไปหายายที่ท่าม่วงอ่าก็ไปกับอาปิยพรไปธุระกันอ่ายายเขาเห็นยายเขาเห็นนัดเขาก็บอกว่าโอ้โหนัดเปลี่ยนไปมากเลยนะจากเมื่อก่อนน่ะนัดไม่ได้เดินแบบนี้เวลานัดเดินนะนัดจะเดินโยกเยกโยกเยกทำไมจะไม่โยกเยกล่ะคะก็หกสิบเก้ากิโลแล้วลูกสะบ้าแตกอ่ะเราจะยืนตรงไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่ากระดูกมันตีกันอ่ะมันจะต้องเอียงไปทางนู้นเอียงไปทางนี้ถ้าตรงก็คือล้มเลยอย่างเงี้ยแต่ยายก็เปิดใจนะคะเมื่อวานนี้ยายเปิดใจทีนี้เราไม่มีสินค้ายายก็จะเอาสเปรย์แล้วทีนี้เราไม่มีสินค้าเราก็เลยต้องแบ่งของตัวเองนะให้ยายไว้ใช้ก็ชวนยายเอาไว้ว่าวันที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปที่ประชุมที่สุพรรณบุรีตรงเนี้ยแต่ถ้ายายคนนี้เปิดใจได้นะตรงเนี้ยก็สุดยอดนะคะก็ตรงนี้อยากจะแนะนำทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายกล้ามาก่อนเก่งค่ะไม่ใช่คนเก่งค่ะแต่นัดนัดแค่กล้าเท่านั้นค่ะเพราะว่านัดไม่กล้าพูดหรอกเพราะนัดเป็นคนเออนัดอายเขาแล้วยิ่งบางทีคนเรียนนี่นัดจะโกรธมากมากจากที่ว่าเราได้มาเรียนในห้องจิตประภัสสรอยู่กับอาจารย์สริยาเนี่ยทุกวันเนี่ยคือนัดใครจะพูดอะไรนัดปล่อยวางหมดนัดมีโอกาสได้พูดนัดพูดมีโอกาสได้คุยนัดคุยตรงเนี้ยค่ะก็ตรงนี้วันนี้ก็นายก็ขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันหน้าก็นายก็น่าจะมีอะไรที่ดีๆนายก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านฟังค่ะนายก็ขอบคุณขอบคุณ
คุณคุณนัทคะนะคะ
ได้แนะนำให้
ขอเบอร์โทรศัพท์ค่ะเผื่อว่าจะให้คน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคุณคุณนัทวันวันที่สองนะอาจารย์ให้เป็นคนแชร์ประสบการณ์ก็ของคุณนัทนี่โอ้ยจะบอกให้เลยว่า คือเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยทุกท่านทุกท่านฟังนะคะ ลุงน้อยก็เหมือนกันนะคะลุงน้อยก็เหมือนกันเอาใครเปิดไมค์คะ
ขออนุญาตค่ะคุณนัทอย่าเพิ่งไปนะคะ อยากถามว่าสารอินทรีย์ที่เอาไปให้เขาใช้อะเราผสมน้ำไปให้เขาเหรอคะที่แบ่งให้เขาใช้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เสริมให้เดี๋ยวอาจารย์เสริมให้นะเดี๋ยวอาจารย์เช็คตรงนี้ก่อนนะคะว่าหนึ่ง ทุกท่านนะคะโรคทั้งหมดคุณนัดหนักหนาสาหัสนะ คือเป็นทุกโรคถ้าเกิดปฏิบัตินี่ขนาดเป็นอสมนะคุณนัทบอกไม่โหก็เหมือนโหนั่นแหละเพราะอวิชชาไงอสมเป็นเยอะเจ้าหน้าที่ก็เป็นเยอะค่ะคือหลักที่อาจารย์สอนจริงๆมันอยู่ในการแพทย์แต่เรามาเอากันไม่จริงจัง สอนกันไม่จริงจัง มันก็เลยโรคล้นทะลักทลายหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดเรารู้จุดในการสอนสอนให้เขาเข้าใจเวลาปฏิบัตินะ คุณนัทเป็นนะ น้ำหนักแต่ก่อนเท่าไหร่นัท ไปไหนแล้ว
แต่ก่อนเลยเจ็ดสิบหกโลค่ะอาจารย์
ตอนนี้กี่กิโล
อ่าเจ็ดสิบหกโลแล้วก็พอมาตอนตอนนี้มาเหลือห้าเมื่อวานที่ไปตรวจคัดกรองที่ว่าจะส่องกล้องเนี่ยเหลือห้าสิบเจ็ดกิโลค่ะ
แล้วมีอาการหย่อนยานบ้างไหมหน้าตา
ก็ก็ไม่หย่อนยานนะคะอาจารย์ก็ปกติทุกอย่างค่ะไม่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 เซียวไม่อ่อนเพลียไม่หน้ามืดไม่เวียนหัวเหมือนตอนที่ไปเข้าคอร์สลดความอ้วนนะคะไม่มีอาการแบบนั้นเลยอาจารย์ปกติทุกอย่างเลยแล้วก็เดินดีตัวเบากระปรี้กระเปร่า
แล้ว
ยิ่งกว่าเก่าอะค่ะดีกว่าเก่าค่ะ
คนทักทุกคนไหมว่าสวยขึ้นเยอะเลย
ทักทุกคนค่ะอาจารย์ ก็มีทั้งทักดีแล้วทักไม่ดีอะค่ะอาจารย์ถ้าทักดีก็ไปทำอะไรมาสวยแท้อะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้เลยอะไรสวยขึ้นทุกวัน
ขายตัวเอง
แล้วบางคนก็อ๋ออันนั้นมันเป็นมะเร็งตอนนี้มันผอมเหลือตัวนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์นั้นก็ต้องได้ค่ะว่ามันไม่ใช่ค่ะ
โอ้ไอ้นั่นตักไม่ดีไอ้นั่นตักไม่ดีนะ เออไอ้นั่นตักไม่ดีนะ
ค่ะ
นัดใช้บทเรียนจากการที่เราป่วยให้เป็นโอกาสเลยเพราะตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมโรคที่หนักๆอยู่หายไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่เหลือค่ะอาจารย์ก็เหลือแต่ตอนนี้รอส่องกล้องอย่างเดียวค่ะอาจารย์
เพราะอาจารย์บอกแล้วสองขีดมันจิ๊บจิ๊บเข้าใจยังต้องใช้จิตในการช่วยน้นคุณ
ค่ะเพราะอาจารย์ที่เมื่อก่อนนั้น
คุณสี่เขายังอยู่รอดเลย ยังกลัวอยู่อีกหรือเปล่าตอนนี้
ค่ะ
ยังกลัวอยู่หรือเปล่าลูกคุณพิมพ์สามสี่ยังให้เลือกคนอื่นได้เลยอ่ะ
โอ้อาจารย์ตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะยิ้มได้แล้วค่ะคุยกับใครหัวเราะตลอดเขาก็บอกว่าเอ้าแล้วมันเป็นมันจะต้องส่องกล้องมันเป็นมะเร็งลำไส้ทำไมมันยังต้องมายิ้มละลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเพื่อนมึงนี่เป็นมะเร็งมึงยังจะต้องมายิ้มละลิละลิอีกอะไรนะมึงไม่กลัวเหรอก็เลยบอกจะกลัวทำไมล่ะเพราะกูมีของดีอันนี้ขออนุญาตนะคะขอโทษค่ะที่พูดไม่พอคือเพื่อน
เออสุดยอดเลย
ไปค่ะเนี่ย
เออบอกเลยเออแบบนี้แหละกูมีกล้องดีให้มันดูแล้วรู้รอดไปนะจ๊ะโอเค
ค่ะค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
กลายเป็นว่าห้องนี้คนเป็นมะเร็งคนเป็นโรคหลายโรคกลายเป็นเรื่องสนุกนะคะก็แก้เหมือนคุณนัทเหมือนลุงน้อยนั่นแหละค่ะเหมือนคุณพิมพ์นั่นแหละค่ะคุณพิมพ์ก็ตอนนี้กี่ปีแล้วอายุมากี่ปีแล้วที่เขาบอก
อ่ะตื่นแล้วล่ะ
กองลงแล้วอ่ะ
ทำไมร้องไห้เอาเช้าตื่นมาเขาห้ามร้องไห้
ไม่ต้องร้องไห้นะคะไม่ต้องสงสัย
อาจารย์คะพอดีมีคน อาจารย์คะ อาจารย์คะพอดีมีคนเป็นโรคไตอะค่ะเลยอยากจะขอเบอร์คุณวรรณสนันนะคะ
อันนี้ฟรีไม่คิดตังค์เนี่ยนั่งนี้ แต่ถ้าร้องไห้
เอาเจ้านัทให้เบอร์เขาหน่อยว่าทำไมตัวสวยนะเอา
อาม่า ไว้ แต่
ได้ค่ะ
ยื่นมือมา
ให้เบอร์เขาหน่อยเป็นโค้ชไปเลย
นิ้ว เดี๋ยว
พร้อมยังคะ
ยื่นมือมาค่ะ ยื่นมือก้อยมา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะขอด้วยค่ะขอด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขออะไรคะขอเด็กเหรออย่าเด็กร้องไห้อยู่ค่ะ
ขอเบอร์ค่ะ
ได้
พร้อมยังคะ
และได้เบอร์เขาหน่อยด้วยเดี๋ยวจะเจอตัวจริงเสียงจริงและภาพจริงในวันที่สองนะที่สุพรรณเห็นของจริงพระก็มานะของอาจารย์สำราญพระมีแผลเปลือยเต็มไปหมดเลยบอกเอาเจ้าหน้าที่อนามัยมาดูที่ด้วยนะว่ารักษากันยังไงนะคะเชิญเลยชนะ
ค่ะ พร้อมยังคะ ศูนย์เก้าแปดค่ะ สามแปดห้าค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าค่ะ
โอ้ยบอกยากว่าจะบอก
เดี๋ยวนะคะ
บอกเดียว ได้หรอก โอ้หยุดไปเป็นพัก
ได้ยังคะ ได้ยังคะ เดี๋ยวนัทจะย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ ค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะย้ำก็ดีค่ะ
ศูนย์เก้าแปดค่ะ สามแปดห้าค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าค่ะ
ชื่อค่ะ
นัทนันนะคะ
มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ
เขียนนัดแค่
เรื่องเรื่องสารอินทรีย์เมื่อกี้นะอาจารย์บอกได้เลยว่าสารอินทรีย์ลงตลาดให้เยอะลงแล้วไม่ต้องตกใจเลยว่ามันจะไม่ได้ผล คนรับเห็นทุกคนเลยค่ะ สารอินทรีย์ตัวนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าสุดยอดเพราะอาจารย์มีประสบการณ์ในการทำพวกนี้อยู่นะคะ ลงไปเลยนะคะถ้าเกิดว่าเล็กๆก็น้ำไอช้อนช้อนช้อนข้าวของเรานี่แหละ ถ้าเกิดว่าพืชมันเล็กๆก็หนึ่งช้อนไม่ต้องพูนน้ำหนึ่งปี๊บอะ พืชทุกชนิดลองทดลองเองเลยนะคะ คือมันจะติดใจมันมากเลยค่ะเพราะมันมีความรู้สึกโอ้โหทำไมมันมันดีจังเลยทำไมมันเป็นแบบนี้มันน่าจะเจอตั้งนานแล้วมันเหมือนน้องสเปรย์กันชงนั่นแหละ ออกไปแล้วนะคะ เกษตรทั้งนั้นช่วยเขาหน่อยเขากำลังลำบากอยู่นะคะสุดๆเลยรู้ไหมอ่ะ หว่านเข้าไปนะคะไอ้นี่ปรับปรุงโครงสร้างของดินนะคะ ปรับปรุงโครงสร้างของดินลดโรคลดแมลงและทำไมเราไม่แนะนำ ทำไมแม่ยอดกระจุยกระจายไปเลยอ่ะไอ้อินทรีย์สารตัวนี้อย่ามองเป็นกระสอบธรรมดานะอาจารย์นี่ชอบมากเลยตอนนี้ดันเต็มที่เลยนะนะแล้วก็ให้มาแชร์ประสบการณ์ของจริงเหมือนน้องสเปรย์กันชงกับน้องนมนี่แหละเหมือนกันเลยลงตรงไหนก็ดังตรงนั้นเลยค่ะนะดันให้มากเลยตัวนี้อ่ะสุดๆควบคู่กันไปเลยบ้านเราเป็นเมืองเกษตรปลูกผักปลอดสารพิษให้มันดังอื้อซ่าไปเลยนะคะเอาขอเชิญสอบถามอีกสักหนึ่งท่านหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะไปทำงานแล้ว
อาจารย์ครับ สวัสดีครับ สมบิต สมมูลนะฮะจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผู้สปอนเซอร์ก็คุณหมอวิจิตรเชื้อบุญมีนะครับ แล้วก็สายงานของอาจารย์ธนานุเทียมศรี upline สูงสุดก็อาจารย์นงรัตน์หมูปอดนะครับ อ่าตอนนี้พูดเรื่องสเปรย์กันชงนะครับ ผมก็ตอนนั้น พอไปใช้จริง ๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ ดีขึ้นมากแล้วก็ก็ลดนะครับ ก็ หมอก็ให้ยาที่ที่อนามัยของบ้านตัวเองอาจารย์ แล้วก็ แต่ผมผมจะเรียนถามอาจารย์ว่า ถ้าผมจะส่งสเปรย์กับบนคอเลสตุ้มเนี่ย ไปที่ประเทศเกาหลีอาจารย์จะมันมันจะมีอะไรไหมมันจะมันจะติดขัดอะไรไหมครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวไอ้ไอ้นี่แหละการส่งนี่ถามเอ่อถามบริษัทได้เลย LINE Official เขาจะรู้ว่าประเทศไหนส่งได้บ้างไหมส่งได้ไหมอะนะคะไอ้ไอ้ถามไอ้ถามบริษัท LINE Official เขาจะเช็คให้หมดเลยนะจ๊ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จ้า โอเคนะคะท่านอื่นมีสักหนึ่งคำถามไหมเห็นไหมไอ้โรคที่เรื้อเรื้อรังที่ประเทศเอ่อเอ่อประเทศลาวที่เขาเรียกโรคอะไรโรคพยาธิยั่วเยี้ยไปหมดเลยคือถ้าไม่ปฏิบัติมันจะยั่วเยี้ยยั่วยาไปหมดเลยอะมะเร็งมันก็มาจอหมดเลยปฏิบัติแป๊บเดียวแค่ลัดฝ่ามือถ้าหยุดยังไม่ทำอีกก็ไม่รู้จะว่าไงละ นะไม่มีตังก็จะไปกันชงสักขวดนึงมาปฏิบัติหลักปันผักบ้านบ้านเอากินอ่ะให้สดชื่นอ่ะเราจะหลงไปถึงไหนนักหนาเรื่องสุขภาพอ่ะนะคะทุกคนปฏิบัติเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะมันน่าจะปฏิบัติให้สว่างสวัยหนุ่มสาวกันให้หมดอย่ามาเป็นผู้สูงอายุอยู่เลยอย่ามาเป็นคนติดเตียงอยู่เลยในเมื่อหลักห้าประการหกประการมันได้ผลหมดทุกคนนะคะ โอเคอีกหนึ่งคำถามนะคะเชิญเลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์ ฮัลโหล สวัสดีค่ะอาจารย์
ได้ยิน อ่าได้ยินค่ะเอากดได้แน่นอนแบบนี้เอา
อยากถามอาจารย์ว่าคนเด็กไข้เลือดออกนี่กับสเปรย์กันชงใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ใช้ได้เลย
ฮัลโหล
ใช้ได้เลยค่ะฉีดเข้าไปเลยจ้าฉีดเข้าไปเลยค่ะจ้า
ใช้ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเคนะคะถ้าเกิดไม่มีอะไรนะคะเราก็ไปแนะนำเขาด้วยจิตเขาเรียกเมตตาธรรมคุณธรรมนำธุรกิจเขาไม่มีทรัพยากรโรคเรื้อรังยั่วเยี้ยเราก็ใช้หลักห้าประการมือเปล่านี่แหละเป็นหมอมือเปล่านี่แหละช่วยเหลือก็ได้เยอะแยะมากมายเลยเพราะทรัพยากรพวกนี้อยู่ใกล้มือของเขาทั้งหมดจิตก็อยู่ที่เขาไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยผักผลไม้ก็ปลอดสารพิษเยอะแยะรอบบ้านนะคะคือเราหลงอ่ะจริงๆมันมันใช้วิถีชีวิตแบบธรรมชาติคนในป่าในเขานี่แหละที่เขาสุขภาพดีนะคะกลับมาใช้แบบหลักเรียนแบบธรรมชาติสุขภาพเราจะดีขึ้นหมดนะคะแล้วก็อันที่หกนะคะที่เสริมมามันสุดยอดมันเสริมใยเหล็กให้เร็วมากยิ่งขึ้นตามศักยภาพค่ะ มีไม่มีอะไรมากก็สเปรย์กันชงก็รู้แล้วสุดยอดแล้วแต่ละคนเห็นไหมอ่าเสริมขึ้นมาหน่อยมีเงินขึ้นมาหน่อยก็คือนมนะตามศักยภาพของเราไม่จำเป็นหรอกถ้าเกิดว่าเราไม่มีทรัพยากรเยอะเราก็ไม่ต้องตามเพื่อน ปฏิบัติหลักห้าประการให้เคร่งครัดก็แล้วกันนะใช้สเปรย์กันชงก็รู้แล้วโอเคนะคะ เจอกันทุกเจ็ดโมงเช้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์สวัสดีพี่น้องไทยนะคะ อย่าลืมวันที่สอง
สวัสดีค่ะ
ที่สุพรรณ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะท่านอาจารย์และทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ